สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพระพุธนะครับ ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศของลัคนานะ เรียกว่าอยู่ในเดือนเนี้ยตลอดทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ พระพุธก็มีการเดินหน้าถอยหลังอยู่ในช่วงระยะนี้นะครับ แต่ด้วยความที่พอดาวประจำตัวเองอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาเนี่ยทำให้ ชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว นะครับ เรียกว่าทำงานอยู่เบื้องหลังส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ อ่า โรคส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ดาวพระพุธดาวประจำตัวเนี่ยมีตำแหน่งเป็นมหาจักร นะครับ ก็จะมีความโลดโผน คนบางคนเนี่ยเรียกว่ามีเรื่องราวที่ต้องมีการเดินทางบ่อย เดินทางไกลเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ นะครับ ดาวพุธเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์ด้วย นะครับ ดาวพระอังคารเองก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุง การเปลี่ยนแปลง ทำเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้หรือช่วงที่ผ่านมาแล้ว นะครับ มีเรื่องราวที่จะต้องอ่าพบเจอกับเรื่องของอาจจะมี เพื่อนเก่าๆนะที่ไม่ได้เจอได้เจอกันมานานได้มาเจอมาเจอกัน นะครับ มีเรื่องราวที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อาจจะได้ เงินได้รายได้มาจากการเสี่ยงโชคจากต่างถิ่นต่างแดน นะครับ หรือเรียกว่าเงินได้มาจาก ทางไกลนะใครที่มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นต่างๆนะครับ หรือมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคในต่างถิ่นต่างแดนในช่วงระยะนี้ก็มีโอกาสจะได้เงินได้รายได้ฟุกๆเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับ ซึ่งตัวแทนการเงินโดยตรงของชาว ลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพระศุกร์นะครับ เจ้าเรือนกระดุมพระดาวพระศุกร์เองเนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์อยู่ในเรือนวินาศของลัคนาก็เรียกว่าการเงินนั้นมีรายได้มาแบบไม่คาดคิด มีรายได้มาแบบเรียกว่า มีความต่อเนื่องมีโชคฟุกเกิดขึ้น นะครับ หรือว่ามีเรื่องของการได้เงินมาเกี่ยวกับเรื่องของปันผล ผลประโยชน์เกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ หรือมีเงินตกเบิก เงินดอกเบี้ย นะครับ เงินประกัน เงินที่อาจจะเป็นเงินเรื่องของทรัพย์มรดกนะครับ จะนำเรื่องของรายได้ต่างๆเนี่ยมาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้ในช่วงระยะนี้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้ นะครับ ถือว่าด้านการเงินด้านรายได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ยังคงมีความต่อเนื่องยังคงมีสิ่งที่ดีๆอยู่นะครับ การเงินก็เรียกว่าไม่ขาดมือนะครับ การเงินอยู่ในเรือนวินาศแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับดวงชะตาในช่วงระยะนี้นะครับนะแต่สิ่งหนึ่งที่การเงินอาจจะได้มานะครับ อาจจะเป็นเงินที่ เรียกว่าอาจจะได้มาไม่เต็มไม่เต็มหน่วยบ้างในบาง ก้อนบางสิ่งบางอย่าง นะครับของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับส่วนเรื่องราวของหน้าที่การงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยตัวแทนการงานก็คือดาวพระพุธนะเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะดาวพุธพออยู่ในราศีสิงห์ในเรือนวินาศเป็นเป็นมหาจักรด้วยเนี่ยนะอย่างที่ครูพีได้บอกไว้เนี่ยบางทีอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานประเภทที่เป็นโปรเจกต์ที่ไม่มีใครเขาทำกันแต่เรามานั่งทำอยู่นะครับเป็นงานที่ต้องมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการหยิบจับงานเก่าๆเนี่ยเข้ามาปั้นใหม่มาทำใหม่นะครับแต่สิ่งที่เรียกว่า งานทำลงไปตรงนั้นเนี่ยจะนำมาเรื่องของความสำเร็จนำผลประโยชน์มาให้กับชาว ราศีกันย์เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยงานที่เป็นงานปรับปรุงแก้ไขงานเปลี่ยนแปลงงานที่ต้องเป็นงานนำเก่างานที่ต้องมาแก้ นะครับเหนื่อยหน่อยยากหน่อย แต่ก็มีเรื่องราวที่ให้ความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นได้กับชาวราศีกันย์เกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานได้ดีแน่นอนในช่วงระยะนี้นะครับส่วนในเรื่องราวของสุขภาพของชาวราศีกันย์เองนะด้วยความที่ดาวประจำตัวนั้นก็อยู่ในเรือนวินาศของลัคนา นะครับแต่ก็ไม่ได้มีดาวที่เป็นดาวร้ายหรือมีปัญหานะมาถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์อย่างโดยตรงนะครับถือว่าเรื่องราวสุขภาพก็ยังถือว่ายังคง มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่นะครับยังคงมีพละพลังที่จะต่อสู้นะที่จะทำอะไรได้ในหลายสิ่งหลายอย่างแต่อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างด้วยความที่เป็นมหาจักรนะครับในเรือนวินาศนะครับก็ให้ ดูแลตัวเองให้ดีๆนิดนึงแต่ปัญหาสุขภาพเรื่องราวของอุบัติเหตุต่างๆอะไรเงี้ยนะครูพีมองว่ายังค่อนข้างจะมีความห่างอยู่นะยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นได้กับดวงชะตาแต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของความประมาท เรินเล่อ นะอะไรที่สนุกสนานมากเกินไปนะอาจจะมีเรื่องราวทำให้มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงหรือใหญ่โตมากนักนะครับก็ให้ดูแลตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องราวของ ครอบครัวเรื่องราวของความรักนะครับตัวแทนคนรักครอบครัวเนี่ยนะครับคือดาวพระพฤหัส นะครับซึ่งดาวพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในราศีเมษเรียกว่าอยู่ในเรือนมรณะของลัคนามีตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับเรื่องราวความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ ค่อนข้างจะมีความห่างเหินอยู่พอสมควร มีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมี เรื่องของปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับแต่ก็เป็นเรื่องราวที่ ชาวราศีกันย์เองก็ใช้ความรู้ความสามารถต่างๆเนี่ยในการแก้ไขเรื่องราวต่างๆในช่วงระยะนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพอช่วงสิ้นเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยดาวพระพฤหัสดาวพระคองจะมีการ พักองศาเดินถอยหลังก็อาจจะมีเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไปแต่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเนี่ยคอยติดตามรับชมรับฟังจากครูพีในคำพยากรณ์ของถัดไปทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งพอพฤหัสเป็น ราชาโชคในเรือนมรณะเนี่ยคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องมีการเดินทางไกลร่วมกัน บางคนมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปเคลียร์เรื่องของภาระหนี้สินร่วมกัน นะครับเรียกว่าบทจะดีก็ดีไปด้วยกันบทจะแย่ก็แย่ไปด้วยกันตรงนี้เป็น สิ่งที่ชาวราศีกันเนี่ยน่าจะรับรู้อยู่แล้วในช่วงระยะนี้ นะครับแต่เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ามันจะผ่านไปได้นะจะผ่านไปได้ในทางที่ ดีขึ้นในอีกสักช่วงระยะหนึ่ง นะครับส่วนคนโสดเนี่ยคนโสดนะมีแนวโน้มที่เรียกว่าอาจจะได้พบเจอพบเจอใครบางคนนะซึ่งเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือ คนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแต่ยังเป็นเรื่องราวของความรักที่ยังไม่ค่อยมี ความลงตัวสักเท่าไหร่ คนรักคนถูกถูกใจเนี่ยจะมาพร้อมกับเรื่องของภาระเรื่องของหนี้สินต่างๆนะครับยังไงก็ถ้าถูกอกถูกใจกันคุยกันก็ค่อยๆ ดูใจกันไปก่อนนะครับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวความรักอาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนไม่ค่อยมีความลงตัวสักเท่าไหร่นะครับของชาวราศีกันในช่วงระยะนี้นะแล้วก็ยิ่งช่วงประมาณสักเดือนตุลาคมด้วยเนี่ยเรื่องราวความรักเนี่ยจะต้องมีความระวังเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วก็คนที่เป็นคนโสดด้วยนะถ้าจะมองหาความรักก็ให้มองหาในช่วงระยะนี้ นะครับแต่พอหลังตุลาไปแล้วเนี่ยเรื่องต่างๆเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้อง ตั้งรับนะระมัดระวังในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยยังไงก็ถ้าติดตามครูพีไว้ก็จะได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะเป็นไปอย่างไรบ้างกับดวงชะตานะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีกันเองนะครับยังไงก็ชอบคำพยากรณ์ของพีก็กดไลค์เป็นกำลังใจกับครูพีด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่เนี่ย นะครับอย่าลืมกดติดตามครูพีไว้น่าจะได้มา อัปเดตรับชมรับฟังเรื่องต่างๆไปพร้อมๆกันนะอะไรที่ดีนะครูพีก็บอกว่าก็เตรียมตัวตั้งรับไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับอีกเช่นเดียวกันนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ตรง กับ คนราศีกันทุกๆคนเพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยตั้งรับมาไม่เหมือนกันพื้นฐานดวงชะตาบางคนตั้งมาดี แต่เรื่องราวต่างๆเนี่ยโคจรมาไม่ดีก็ออกมาไม่ดีเหมือนกันบางคนตั้งรับไม่ดีแต่ดาวโคจรมาดีก็ให้คุณดีกับดวงชะตาอีกเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวละเอียดอ่อนนะที่ใครอยากจะรู้อยากทราบอาจจะต้องติดต่อครูพีมารับชมรับฟังคำพยากรณ์ส่วนตัวกันโดยตรงนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้ สวัสดีครับ